ทานข้าวครับหิวแล้ว นี่ร้านหน้าปากซอยนะครับหน้าปากซอยโรงแรม กินอะไรมีมาม่าด้วย เจ๊กูพามาทานแล้วครับ
ไม่รู้เหมือนกันเลยอ่ะ ทานส่วนมากจะทานนี้แหละมันเป็นอาหารที่ว่ากินง่ายไม่มีปัญหา
หน้าปากซอยใช่ไหม อ๋อ
จะไปกินอย่างอื่น
ว้าว thank you
เรา ทิชชู่ ทิชชู่
ใหญ่มาก
I want a tissue แก้วเบียร์แล้วเอามาให้เรานี่
เจ๊กูได้กินยัง โอ้ข้าวผัด
นี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้เมนูอะไรไม่รู้ชี้อย่างเดียว เฮ้ยทำไมไหลวะ
ข้าวผัด ผัดไก่พริกเครื่อง
บอกไม่ถูกครับ แต่ก็ ใช้ได้อยู่ รสชาติแบบสไตล์น่าจะอินเดียนะ
เนี่ยข้าวผัดขมิ้นอ่ะอิสลามอ่ะ
ข้าวหมกไก่
เอาได้ยังอ่ะยังไม่มาหรอก
ข้าวหมกไก่
เราบ้างนะ
พาไปกินเบียร์ที่เมอร์ไลออน ดูดิว่าจะเป็นยังไง นะครับสนามฟุตบอล
บอกว่าเบียร์แพงเบียร์แพงตรงไหน บอกว่า2 เหรียญแพงที่ไหน
เอาบัตรไปรูดซื้อได้
โอ้ จะไปเมอร์ไลออน สิงคโปร์กลางคืนนะครับโอ้โห นี่นะฮะดูบอลแล้วก็ มีโอกาสเที่ยวด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรติดไปแล้วแต่
ก็ประมาณนี้นะฮะ บรรยากาศ
เออก็
รายงานเวรละรายงานเวรละ
นี่นะ ปอปุ่น รายงานตัวรายงานตัวรายงานตัวอยู่
รายงานตัวกับ ตมใหญ่
ตมใหญ่รายงานตัวอยู่เนี่ย
ตมใหญ่เขตอะไรนะบางไทร ไทรน้อย
ใช่น้อยใช่น้อยรายงานตัว
ตมไทรน้อยเรียบร้อยนะครับ ว่า ถ้าแพ้ก็ไม่ต้องมาอีกนะ
โอเคบาย
โอ้ยว่ากูมาสนอ เมื่อไรวันครับตอนนี้มีแต่สแลน
เรา
คือช่วงนี้เขาปิดปรับปรุงนะครับ
นี่ไง ที่เราใฝ่ฝันกัน มาไม่เหมือนใครเลยค่ะ ปิดปรับปรุงมาแบบนั่งร้าน น้อยคนที่ได้เจอแบบนี้เราโชคดีสุดๆแล้ว
หมาน
หมานมาก
อ๋อ feel อาหารจีนนะจ๊ะ ใครเนาะ คนดัง เจ๊กูอยากน็อตวอลแล้วนะ เลือกเลยครับน้องนางเบอร์ไหนเบอร์ตองเหรอคะ
โอ้ตายแล้ว
เบอร์ตอง ได้ที่แล้วครับลูกพี่ผม ครับ Cheers
สามแต้ม มันต้องเอาสามแต้มนะไม่สามแต้มไม่กลับแล้วสิงคโปร์อยู่ ว่ายน้ำกลับนะพี่นะ
ตรงกลมตรงนกถึงตอนอะไรบ้างตรงเนี้ยซีเกม ซีเกมตอนที่เราแข่ง
พี่ผมหน้าแดงมากเลย
ชิงเต่าชิงเต่า ชิงเต่าลองดูเดี๋ยวจะพักใจเย็นเดี๋ยวรอ
กล่าวว่าผ่านด่านแล้วจะไปแวะหาไปถ่ายรูปน้ำตกติดก่อนชั่วโมงกว่า ยังไม่ได้ไป
บ่าวนครพนมจากกินส้มตำมากินข้าวผัด สิงคโปร์ กับแฟนสาว
เดินทางมาหลายร้อยกิโล
เป็นยังไง
แล้วก็โดนทิ้ง
แม่ไอ้เมาน้องเลย
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งอ่ะเข้าไปช่วยอะไรไม่ได้ก็ต้องยืน
เออ
ไม่ได้มันก็ไล่
มันเข้าไปไม่ได้มันใช่
มองเอ๊ะอย่างเดียวเลย
แปดร้อยสัตว์
มองเอ๊ะมองเอ๊ะ
รอเขาร้องก่อนรอเขาร้องก่อน
โด่งดังสิงคโปร์เลยนะเราอ่ะ
เรื่องดีๆเลย
พี่
รอ